สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนก็จะมาทำออเดอร์เคสยาดมโป๊ยเซียนน้องคาปิบาร่ากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการฝนแนะนำเซตวิปครีมสร้างรายได้เซตนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม สามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือเด็กๆที่หารายได้ระหว่างเรียน ภายในเซตก็จะได้วิปครีม ห้า สี ตัวการ์ตูน สิบ ลายไม่ซ้ำแบบ และยังได้น้ำยาเคลือบเงา หนึ่ง ขวด แถมฟรีชุดบีบอีก ห้า ชุด ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท ที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทุกบ้านไปเลย เป็นออเดอร์สั่งทำเคสยาดมโป๊ยเซียนที่น่ารักมาก และช่วงนั้นน้องคาปิบาร่ากำลังมาแรงเลย แต่ฝนก็เพิ่งมีโอกาสได้ลงคลิปในตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ฝนก็เลยเก็บคลิปการทำน่ารักน่ารักมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน โทนสีของน้องคาปิบาร่าก็จะเป็นออกโทนสีน้ำตาล ฝนก็เลยจัดเป็นสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน แล้วก็สีส้มตัดกันค่ะ ว่าแต่ฝนเองก็ไม่เคยเห็นตัวจริงน้องเลย จะเคยเห็นแต่ในตามโซเชียลต่างๆ ยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอตัวจริงสักที เท่าที่จำได้ก็ไม่ได้ไปสวนสัตว์นานมากแล้วด้วย เดี๋ยววันไหนว่างๆต้องไปเจอตัวจริงของน้องบ้างซะแล้ว เห็นมีแต่คนบอกว่าน่ารักมาก แต่ผิวสัมผัสของน้องจะเหมือนมะพร้าว ไม่รู้จริงไหม ยังไงก็ต้องไปให้เห็นกับตาตัวเอง หรือเพื่อนๆคนไหนได้เจอตัวจริงของน้องแล้วก็มาโชว์ประสบการณ์ให้ฝนได้อ่านบ้างนะ อยากรู้มากเลยว่าตัวของน้องจะเหมือนมะพร้าวอย่างที่คนอื่นเขาบอกไหม ตัวอ้วนๆขาสั้นๆ น่ารักไปหมด เห็นแล้วก็อยากเข้าไปฟัดไปกอด อย่าลืมนะคะ ใครได้เจอน้องแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ จะว่าไปลูกค้าคนนี้โชคดีมากเลย เพราะว่าตุ๊กตาเรซินน้องคาปิบาร่าตัวนี้เหลือเซตสุดท้ายแล้ว ถ้ามาสั่งช้ากว่านี้ไปอีกนิดนึงก็ต้องรอของนานเลย ถือว่าโชคดีมากๆ แต่ออเดอร์นี้ฝนได้จัดส่งให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาลงคลิปที่หลัง ลูกค้าได้รับของแล้วก็ชอบมากๆ แค่ลูกค้าถูกใจฝนก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะผลงานทุกชิ้นที่ฝนทำฝนตั้งใจทำจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสั่งทำแบบนี้บ้าง ก็สามารถทักเข้ามาในเพจที่ขึ้นโชว์ตรงนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับคนที่ยังไม่กด subscribe ฝนฝากเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย คลิกดูคลิปอื่นๆของพวกเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย